สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์การงานของธาตุทั้งสี่นะคะ เรามาถึงชาวธาตุลมค่ะ ผู้ที่เกิดราศีมิถุน ราศีตุลและชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีมิถุนผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคม ชาวราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา ชาวราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนา เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวธาตุธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ ใครที่เกิดลัคนาที่ตรงกับ ธาตุลมก็ความดูควบคู่ไปด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ เราจะใช้ไพ่ ออราเคิลไพ่แสงสุขนะคะ ในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่เล่าเรื่องในที่นี้หมายถึงว่าเราจะให้ไพ่เล่าเรื่องว่าการงานของชาวธาตุลมในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะดีหรือไม่ดีอย่างไร และจะป้องจะมีอะไรที่จะต้องป้องกัน หรือมีอะไรที่จะต้องระมัดระวัง หรือว่ามันจะดีมากทางด้านไหน แล้วจะทำยังแล้วจะทำอะไรที่ส่งเสริมให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าชาวธาตุลม ทั้งราศีและลัคนานะคะ ใบแรกเขาบอกว่า อืม เขาบอกว่าชาวธาตุลมในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี้ยเราจะเห็นว่าคนที่พ่นไฟเนี่ย ออกมามันคือการแสดง มายากล หรือเป็นการสามารถเฉพาะตัว เป็นเป็นนักแสดงโชว์อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าชาวธาตุลมหรือลัคนาลัคนาราศีที่เป็นธาตุลม ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ คุณจะ คนที่คิดจะทำอะไรหรือจะทำอะไรที่เป็นธุรกิจส่วนตัวหรืองานอิสระก็ตาม จะเป็นงานที่มีความสามารถเฉพาะตัว และเป็นความสามารถที่โดดเด่น คนเลียนแบบได้ยากนะคะ มันไม่ใช่จะหมายถึงว่าจะทำไปได้สมดทุกคน เสื้อสีแดงที่เขาใส่นั้นหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมี มีความเก่ง มีความฉลาดนะคะ มีความเอ่อมีความเก่ง แล้วก็ เสื้อสีแดงที่ใส่เนี่ยมันยังมีของเอ่อลายดอกไม้ลายต่างๆที่เกิดขึ้นในที่นี้มันบ่งบอกถึงว่าถึงแม้เขาจะมีไฟที่พ่นออกมานะคะบ่งบอกถึงความเก่งความกล้าความความเก่งความสามารถการมีชื่อเสียงเอ่อการมี เขาเรียกว่าอำนาจวาสนาบารมีในตัวเขาในด้านการทำงานแต่เขาก็มีความอ่อนโยนไม่ใช่เป็นคนใจร้อนมุทะลุดุดันไปซะทีเดียวนะคะทีนี้เรามาดูต่อว่าแล้วไพ่จะเล่าอะไรต่อสำหรับการทำงานของชาวธาตุลมการงานในที่นี้เขาบอกว่า ช่างที่แก้ไขช่างที่กำลังยืนซ่อมรถ ช่างที่ยืนซ่อมรถนั่นหมายถึงการแก้ไขต่างๆนะคะเป็นการที่งานที่คุณทำสำหรับชาวธาตุลมเองนะคะไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือราศีก็ตามในเดือนกรกฎาคมเนี้ยเขาบอกว่างานที่คุณทำเนี่ยมันเป็นเป็นงานที่เกี่ยวกับการที่เข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นไปปรับปรุงแก้ไขหรืองานที่คุณทำหรือที่กำลังลงมือทำอยู่เนี่ยมันเป็นงานที่คุณอาจจะมีการแก้ไขเกิดขึ้นและเป็นการแก้ไขที่ได้ตรงประเด็นนะคะตรงประเด็นตรงจุดแล้ว แล้วก็เป็นการแก้ไขที่เรียกว่าคุณรู้จุดที่มันที่ที่ควรจะแก้ไขแล้วให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นการที่เรียกว่างานที่มันมีความใช้ความสามารถเฉพาะตัวจริงๆเลย ในที่นี้เราจะเห็นคนแก่ที่เดิน ใช้ไม้เท้าไม้ค้ำยันแล้วมีคนคอยประคองเขาบอกถึงงานของคุณที่ต้องดูแลใกล้ชิดหรืองานที่เข้าไปช่วยเหลือผู้อื่น นะคะสำหรับชาวธาตุลม ถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่คุณก็อาจที่จะ มีเกณฑ์ของการที่ว่าเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยกันแต่ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นอาชีพอิสระเขาบอกว่างานของคุณเข้าไปข้องเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นแล้วให้เป็นยังไงให้ดูในรูปภาพนะคะว่าคนตัวตัวเราที่เข้าไปช่วยเนี่ยที่ยืนประคองแขนคนแก่เรายิ้มแปลว่าเรามีความสุขกับการที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นส่วนคนแก่ที่ เราเข้าไปประคับประคองเขา เขาก็ดูว่าหน้าตาสดใสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งงานที่คุณทำเนี่ยมันเป็นการที่เข้าไปช่วยเหลือคนและทำให้เขามีความสุข ดังนั้นอ่ะดูต่อ แต่เขาบอกว่าถึงแม้ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ เรามีความสามารถเฉพาะตัวมันเป็นความชำนาญเป็นความสามารถเฉพาะตัวของชาวธาตุลมก็จริง แต่ในที่นี้ให้ระมัดระวัง จะเจอคนเนี่ยลองดีกับคุณนะคะเราจะดูในภาพว่า ผู้ใหญ่ยืนเท้าแขนเหมือนกับว่าจะแข่งขันฟุตบอลกันส่วนเด็กเนี่ยถือไม้ไว้ข้างหลังพร้อมที่จะตีผู้ใหญ่ดังนั้นเนี่ยให้ระวังลูกน้องบริวารหรือคนที่อยู่ในใต้การปกครองของคุณกำลังที่จะคอยทำร้ายคุณอยู่นะ เรียกว่าอย่าเผลอนะถ้าเผลอเนี่ยเป็นจัดการคุณแน่เลยเพราะฉะนั้นชาวธาตุลมต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยว่า คนที่เด็กกว่าคนที่ด้อยกว่าลูกน้องบริวารหรือใครที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ให้ระวังลูกศิษย์นะคะที่มีการที่เขาจะมีความรู้สึกว่าอย่าเผลอแล้วกันถ้าเผลอเขาเขากำลังจ้องเล่นงานทีนี้ก็เหมือนกันสำหรับชาวธาตุลม ให้ระวังว่าคนที่ด้อยกว่าเรา อาจจะเป็นลูกศิษย์หรืออาจจะเป็นลูกน้องบริวารของเราที่อยู่ในอาณัติการปกครองของเราจ้องที่จะเล่นงานเราอยู่ด้วยเช่นกันนะคะอาจที่จะกำลังฟุตบอลที่เห็นอยู่ที่ตรงเท้าเนี่ยฟุตบอลคือกีฬาคือการแข่งขันเขาอาจที่จะมาแข่งขันกับเราแข่งขันแบบชไหนแข่งขันแบบชนิดไงไม่ได้ซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้เอาชนะกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเผลอเมื่อไหร่หวดเราแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ด้วยแต่ในที่นี้ถึงแม้ถึงแม้จะมีคนจ้องทำร้ายก็จริงแต่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เห็นไหมแต่ละรูปขึ้นมาการที่จะขับเรือเนี่ยการที่จะไปนั่งอยู่ข้างหลังแล้วบังคับพังงาเรือได้ไม่ได้หมายความว่าจะขับได้ทุกคนคนขับเครื่องบินเป็นจะขับเรือเป็นด้วยไหมมันไม่เกี่ยวมันเป็นความสามารถเฉพาะทางดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้จะมีคนที่จะมาขัดแข้งขัดขาเราหรือกำลังคิดที่จะมาแข่งขันกับเราหรือแม้คนที่ว่าเนี่ยจะเป็นลูกศิษย์ของเราเองก็ตามแต่เราสามารถควบคุมทิศทางได้ ทำอะไรเราไม่ได้นะคะเพราะว่าเรามีความความสามารถและความชำนาญมากกว่า ถึงแม้ในช่วงนี้นะคะต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมในช่วงของ ช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรอยู่การเงินมันยังไม่โอเคนะนะคะหรือผลตอบแทนหรือสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยมันยังชักหน้าไม่ถึงหลังมันยังมองไม่เห็น เราจะเห็น ก้อนเมฆที่มาบังบังเอ่อแสแสงจันทร์ทำให้มันเกิดความขมุกขมัวไม่สดใสมองไม่เห็นหนทางเท่าไหร่นะเห็นแค่เพียงเสี้ยวเดียวยังมองเห็น ความสว่างไม่ชัดเจนแต่อย่าลืมว่าก้อนเมฆก้อนเมฆมันไม่ได้อยู่กับที่มันจะมีการพัดเคลื่อนไปเรื่อยๆดังนั้นรอระยะเวลาหน่อยช่วงในของเดือนช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่เรียกว่ายังไม่ได้รายได้อะไรเยอะยังไม่ได้รายได้อะไรที่ชัดเจน มันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณอาจจะคิดหนักนะคะคุณอาจจะคิดหนักเขาบอกว่าให้ปลดปล่อยปลดล็อกปลดล็อกความคิดของคุณอย่าไปโฟกัส ในที่นี้มองเนี่ยมองมาโฟกัสมาที่เรื่องอะไรเรื่องผลประโยชน์เรื่องรายรับนะคะเรื่องรายได้ที่จะได้ทำไมยังไม่ได้เป็นอย่างที่คิดสักทีทั้งๆที่อ่านไหนว่าเป็นความชำชำนาญเป็นความสามารถเฉพาะตัวแต่มันยังมันยังทำให้เราคิดหนักอยู่เลยนะคะเขาบอกว่าปลดล็อกด้านความคิดซะปล่อยวางมันไปบ้างสิ่งที่คุณทำอย่าไปอย่าไปยึดติดอย่าไปเกาะติดกับสิ่งตรงนั้นมากจนเกินไป เอ่อ <coughs> แล้วก็ อย่าไปลุ่มหลงมัวเมา หรือไว้วางใจคนที่ด้อยกว่าเรามากจนเกินไปด้วยแล้วโดยเฉพาะนะบางคนต้องต้องต้องระมัดระวังนะอาจจะเป็นลูกศิษย์ลูกน้องบริวาร ทำข้าวทำของเราได้นะจากความเก่งความสามารถเฉพาะตัวของเราที่เขาอยากจะลอกเลียนแบบบางทีถ้าไม่ทำข้าวทำของเขาก็จะมาทำให้เราอะหลงไหลเชื่อถือเขานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่เราจะต้องทำต่อจากนี้ <laughs> ไม่ใช่ไปยิงเขานะที่ขึ้นมาปืนนี่มันหมายถึงการที่เรียกว่า เราจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับตัวเราพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยกับงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้มันอาจที่จะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่เราก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้ว่าเมื่อไหร่ที่ เอ่อ มันเต็มที่ของมันงานมันจะต้องมีจังหวะมันต้องมีจังหวะมันต้องมีระยะเวลาของมันเราพร้อมตลอดเวลามันก็จะส่งผลทำให้สิ่งที่ว่าเนี่ยคือเราต้องดูแลงานของเราอย่างใกล้ชิดนะ นะคะดูแลงานของเราอย่างใกล้ชิดมันถึงจะบรรลุเป้าหมาย แล้วงานที่คุณทำนะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมไม่ทั้งลัคนาและราศีเขาบอกว่างานที่คุณทำเนี่ยมันมีเสน่ห์มากเลยนะมีคนชอบนะ แล้วโดยเฉพาะงานเนี้ยเขาบอกว่า มันมันเป็นเสน่ห์ที่มันมีความยั่วยวนแล้วแล้วมันเป็นการที่ จะได้เงินมาจากเสน่ห์ของตรงนี้แหละนะคะเพียงแต่ อาจที่จะต้องสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมาจากเซนส์ของคุณมันมาจากความรู้สึกมันมาจากการที่เรียกว่าคุณทำเต็มที่ไม่มีการปิดบังนะคะหรือว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยคุณอาจจะถ้าคุณเป็นครูบาอาจารย์คุณก็ปล่อยของหมดเลยแหละไม่ได้มาปิดบังไม่ได้มาหมกเม็ดมันก็เลยเป็นเสน่ห์ของคุณอย่างนึงหรือถ้าคุณทำงานอะไรก็ตามคุณเต็มที่กับงานลงไปอย่างอย่างเต็มตัวลงไปทั้งตัวเลยไม่มีการที่เรียกว่า หลอกหรือปิดบังนะคะทำทำจริงๆจังๆแต่บางทีด้วยเดือนนี้คุณอาจที่จะรู้สึกท้อๆนะ ชาวธาตุลมนะคะต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะรู้สึกท้อๆนะหรือบางทีมันรู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากทำแล้วอะทำไมมันไม่เป็นไปตามที่คาดคิดเลยนะคะอย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งท้อเพราะในความรู้สึกของเราเนี่ยเรายังมีความรู้สึกว่า มันไม่ มันยังไม่มั่นคงมันยังแลดูเหมือนเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่เราทำเหมือนเป็นของเด็กเล่นเกินไปไหมตัวเราอาจจะคิดแบบนั้นหรือบางทีคนก็อาจจะมองว่าสิ่งที่เราทำมันยังไม่ค่อย เห็นรูปธรรมอย่างจริงจังดูมันเหมือนจะเป็นเล่นๆไปซะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย คนอื่นจะมองว่าเล่นแต่คุณเตรียมความพร้อมไว้นะเพราะในที่นี้มีคนแอบมองความสำเร็จของคุณอยู่นะนะคะมีคนคอยจ้องจับตาความสำเร็จของคุณอยู่ซึ่งซึ่งในนี้เราจะเห็นว่า คนสองคนที่เดินก้าวออกไปเนี่ยเขาเดินเขาเดินมุ่งมุ่งหน้าออกไปเพื่อที่จะ มีเป้าหมายของการที่จะไปแล้วมีคนแอบมองว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จไหมเราอาจจะทำควบคู่สองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะอาจจะต้องบอกเลยว่าสำหรับชาวธาตุลมคุณอยู่นิ่งไม่ได้นะอย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับบ้านอย่า work from home ต้องออกสู่สังคมข้างนอกบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำน่ะมันจะประสบความสำเร็จได้จากการที่คุณออกไปข้างนอกแล้วมีคนคอยจ้องดูความสำเร็จของคุณอยู่แต่จะจ้องดูด้วยความที่ว่าภาคภูมิใจหรืออิจฉาเราต้องมาดูกันอีกทีนะคะในที่นี้ตัวเราเอง อย่าไปคาดหวังกับเอ่อทำอะไรอ่ะสมมุติว่าเราทำสำเร็จไปแล้วอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งไปรีบ รีบที่จะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่อยเป็นค่อยไปนะในที่นี้เขาบอกว่าเราเป็นคนค่อนข้างชาวธาตุลมเป็นคนค่อนข้างโลภมากนะกับเรื่องการทำงานถ้าอันนี้สำเร็จแล้วอยากที่จะทำอะไรให้ใหญ่ยิ่งกว่าเดิมแล้วมันจะส่งผลมันยังไม่ได้เห็นพระจันทร์ที่อยู่ครึ่งซีกไหมพระจันทร์ที่อยู่ครึ่งซีกเนี่ยมันหมายถึงการที่เรียกว่าเขาบอกว่าให้แบ่งเวลาให้เป็นด้วยนะถ้าคุณจะทำสองอย่างในเวลาเดียวกันถ้าคุณแบ่งไม่เป็นเนี่ยคุณจะหลุดมือได้ ต้องแบ่งเวลาให้เป็นแล้วที่สำคัญมันอาจที่จะต้องยังได้อะไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะในช่วงนี้ ภาระมันเยอะอ่ะมันเลยแลดูเหมือน ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะมันยังมีเรื่องเครียดๆมันยังต้องแบกแบกภาระไว้มากทำให้ชาวธาตุลมอ่ะคาดหวังกับสิ่งที่ทำกับงานที่ทำมากจนเกินไปแต่บอกได้เลยว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยให้คุณเครียดแค่ไหนก็ตามแต่จะมีคนมาชี้ทางออกให้คุณนะคะจะมีคนมาชี้ทางออกให้คุณว่าคุณต้องทำแบบนี้สิแต่ที่สำคัญเขาเตือนว่าเห็นไก่ไหมไก่มันจะขันเป็นเวลามันจะขันเตือน ให้เราฟังเสียงนกเสียงกาบ้างที่สำคัญไก่จะขันเวลาไหนไก่ขันเวลาเช้าเขาบอกว่าชาวธาตุลม หรือลัคนาราศีใดก็ตามที่เกิดธาตุลม คุณต้องตื่นเช้าอย่าตื่นสาย นะคะคุณต้องตื่นเช้าไปทำไมใส่บาตรทำบุญ แล้วการใส่บาตรทำบุญในที่นี้จะชี้ทางสว่างให้กับคุณเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรหรืออาจที่จะ เอ่อสิ่งที่คุณทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้ มันต้องใช้เอ่อเขา บางคนนะไม่ได้หมายถึงทุกคนนะบางคนอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยคุณในการทำงานประสิทธิ์ประสาทวิชาหรืออะไรให้คุณก็แล้วแต่ คุณต้องไปใส่บาตรทำบุญให้เขาบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะชี้นำทางสว่างให้กับคุณเอง ให้คุณเครียดยังไงก็ตามในเดือนกรกฎาคมนี้มันตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรทำบุญบ้างสำหรับชาวธาตุลมเห็นไหมแล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณสามารถเอาไปต่อยอดสอนคนสอนคนได้จะมีคนเข้ามาสนใจในสิ่งที่คุณทำเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วมาดูต่อว่ามันจะเป็นยังไงมันจะบอกถึงการที่เรียกว่าคุณอาจจะทำอะไรสองอย่างควบคู่ในเวลาเดียวกันอย่างมีความสุขด้วยนะไม่ใช่ไม่มีความสุขนะ ในที่นี้เขาบอกว่าจากเทียนที่ดับมันจะติดขึ้นมาทันทีเพราะว่าพอท้ายๆแล้วจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้อะ ใส่บาตรทำบุญซะตอนนี้มันอาจจะติดขัดเรื่องนี้เราไม่ได้นึกถึงเจ้าบุญในคุณที่เขา ประสิทธิ์ประสาทบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวคุณมันก็เลยทำให้มีการติดขัดทำให้เกิดความท้อทำให้เกิดการที่เรียกว่าหมดไฟไม่อยากทำแล้วแต่เมื่อคุณไปใส่บาตรทำบุญซะ เดี๋ยวมันก็จะมีคนมาเนี่ยจะมีคนมาชี้ทางสว่างให้คุณเองว่าคุณควรทำยังไงคุณจะต้องมีการสอนหรือเอาไปไปชี้แนะ ไปไปบรรยายให้คนฟังกับสิ่งที่คุณทำอาจจะได้เป็นเขาเรียกว่าได้เป็นวิทยากรนะคะหรือถ้าใครทำอะไรที่มันเกี่ยวกับด้านครูบาอาจารย์ก็จะได้เป็นครูบาอาจารย์ที่ไปสั่งสอนในวิชาที่คุณชำนาญนะคะ และอาจที่จะไม่ได้สอนอย่างเดียวมันอาจจะมีอะไรที่มากกว่าหนึ่งอย่างมากกว่าการสอนทำสองอย่างในเวลาเดียวกันไฟมาทันทีเลยแต่อย่าลืมนะว่าเทียนเนี่ยมันมาครึ่งเล่มละ มันเหลืออีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยให้รีบทำซะก่อนที่มันจะหมดมันจะหมดไฟนะคะแล้วจะเป็นไงขอสรุปสรุปบอกว่าโอ้โหประสบความสำเร็จเลยทีเดียวคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำในตอนท้ายได้นะคะสำหรับชาวธาตุลมหรือว่าคนที่เกิดราศีหรือลัคนาที่ธาตุลมต่อให้มีคนที่จะมา ถามว่า สิ่งที่คุณทำมีคนงัดข้อกับคุณไหมมีคนอิจฉาไหมมีคนแกล้งคุณไหมมีแน่นอนนะคะแต่ทำอะไรได้ไหมดูสีหน้าสิถึงจะถูกงัดข้อแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะยังเสมอกันอยู่นะแล้วหน้าคุณไม่ได้รู้สึกว่ามันเดือดร้อนหรือมันโอ้โหมันต้องสู้ลุยอย่างหนักมันไม่ใช่มันเฉยเฉย หรืออาจจะโดนซะจนชินแล้วอะไรที่ใครที่เคย อะไรบางอย่างที่เคยหลุดมือไปหรืออะไรบางอย่างที่รอเวลาไม่ก็จะมีการนัดหมายเกิดขึ้นนะคะจะมีการนัดหมายเกิดขึ้นจะได้หวนกลับไปทำในที่เก่าหรือหวนกลับไปทำในสิ่งเก่าๆหรือถูกเรียกกลับไปทำจากการที่มีการโทรติดต่อเข้ามานะคะตอนนี้มันเหมือนกันในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยอาจจะมีการหยุดชะงักแต่ในภายในเดือนกรกฎาเนี่ยจะมีการติดต่อเข้ามาและอาจที่จะได้กลับไปทำอาจจะเป็นไปเริ่มต้นเป็นสิงหาก็ได้อาจดูสรุปใบสุดท้ายเงินก้อนโตมาเลยทีเดียวนะคะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณทำเนี่ยใจเย็นๆสักนิดนึงอย่ารีบท้ออย่ารีบหมดไฟไปซะก่อนอย่าคาดหวังสูงจนเกินไปในช่วงต้นต้นเดือนนะคะมันอาจที่จะทำให้ เราหมดกำลังใจได้ แล้วในที่นี้มองว่าเงินมาซะตอนท้ายแบบนี้มองว่าชาวธาตุลมนะคะทั้งสามราศีคุณอาจที่จะมาดีตอนท้ายก็ได้ตอนช่วง ต้นๆเนี่ยมันอาจจะล้มลุกคลุกคลานกับสิ่งที่คุณทำไปก่อนนะเพราะฉะนั้น สรุปได้ว่าสำหรับชาวธาตุลมแล้วคุณเตรียมความพร้อมไว้เลยคุณอย่าท้อคุณปลดล็อกสิ่งที่คุณคิดอยู่ในสมอง อย่าอย่าไปคิดว่าโอ้โหมันทำแล้วมันได้แค่นี้เองอย่าไปทำดีกว่าอย่าไปคิดแบบนั้นแล้วอย่าไว้วางใจคนมากเกินไปโดยเฉพาะคนที่ด้อยกว่าเรา ด้อยกว่าเราเด็กกว่าเรา แล้วเราในในในภาพเห็นไหม ในภาพเนี่ยด้อยกว่าเด็กกว่าแต่เราแสดงความรักใส่เขานะเรายิ้มใส่เขาแล้วเขาก็ยิ้มใส่เรามีมิตรไมตรีที่ดีต่อเราแต่เขาถือไม้อยู่ข้างหลังแล้วอย่าลืมว่าเหมือนจะเล่นฟุตบอลกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขากำลังแอบแข่งขันกับคุณอยู่นะ แล้วระวังการที่เขาจะทำข้าวทำของคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังพอทำข้าวทำของแล้วทำไงทำให้คุณท้อหมดไฟไม่อยากจะทำอะไรแล้วหมดเรี่ยวแรงหมดกำลังใจแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันหนักมันมันแบกรับภาระอย่างหนักอึ้งมากจนเกินไป แต่ถ้าคุณฮึดสู้ขึ้นมาคุณยอมลุกขึ้นมาจุดเทียนตัวเองใหม่ตั้งหลักใหม่เขาทำอะไรคุณไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะว่าในที่นี้มันขึ้นว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้เนี่ยทำอะไรคุณไม่ได้คุณสามารถบังคับได้ทิศทางที่คุณจะเดินของคุณเองได้ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับชาวธาตุลมใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจเช็คดวงกับมาดาม อย่างละเอียด ไปที่ Facebook ของมาดามนะคะไปที่ใน inbox ทักไปที่ inbox นะคะแต่ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ